อ่ะ โอเคสวัสดี ห้าพันเจ็ดร้อย คนครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชอบศูนย์กับหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูใบเขียวนะคะแล้วเดี๋ยวรอดูเลขความฝันไปพร้อมๆกันเดี๋ยวจะเขียนไปพร้อมๆกันเลย อันนี้ใบเขียวให้ทุกคนดูใบเขียวก่อนใบเขียวนะเลขความฝันเจนุกยังไม่เขียนนะ อ่ะเจนุกชอบศูนย์ ชอบศูนย์นะคะงวดวันที่สามสิบเอ็ดเดือนเจ็ดสองห้าหกหกนะชอบศูนย์หกศูนย์สองศูนย์เก้าศูนย์ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามหกหนึ่ง อัดเจ็ดศูนย์ค่ะ สามตัวหกเจ็ดศูนย์สามหกศูนย์ค่ะ หรือใครพอมีกำลังอย่าลืมหกกับเก้าตัวเดียวกันนะฮะสามเก้าศูนย์สามหกศูนย์ก็ได้ แล้วแต่ นะคะแล้วแต่เลย นะคะลอตเตอรี่ใครซื้อแล้วก็ดีใจด้วยหกศูนย์สองศูนย์ เก้าศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามหกหนึ่ง แล้วก็ อัดเจ็ดศูนย์ค่ะ ศูนย์เจ็ดนะคะสามตัว หกเจ็ดศูนย์สามหกศูนย์ชอบไหมถ้าชอบตามได้เลยนะคะอันนี้คือสามตัวนะสามตัวแดงๆหกเจ็ดศูนย์สามหกศูนย์นะคะ เออหกเจ็ดศูนย์ตามมันนานมากตามอีกเลยค่ะเจนุกจะให้แบบนี้จะตามทุกงวดเนี่ยจะเป็นเลขวนๆที่เจให้ มาเกือบทุกงวดนะคะหกศูนย์ไอ้ เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดศูนย์หกหกศูนย์เนี่ยเจนุกให้เกือบทุกงวดเลย อ่าเดี๋ยวเราดูเลขความฝันพร้อมๆกัน capture นะอันนี้ก็คือ ทุกคนทุกคนต้องให้เจเขียนสามศูนย์ไหมทุกคนให้เขียนระวังบ้างขอถามความเห็นหน่อย ต้องเขียนระวังสามศูนย์ไหมเอาไง หรือว่าทุกคนจะจะตามกันเองสามศูนย์ทุกคนว่าไง ทุกคนว่าไง เขียนด้วยค่ะเจ๊ระวังทุกคนให้เจ๊เขียนว่าระวังศูนย์สามสามศูนย์ได้ไหม ระวังเนาะเขียนเนาะอ่าโอเค อันนี้คือถามนะถามนะ จบ จบ ดูดิศูนย์สามเนี่ยจะมาอีกไหม เออ มา ห้า สี่ สามสวัสดีหกพันสองร้อยคนนะอุ้ยคนดูเยอะเวอร์ คนดูแบบเยอะเวอร์วังทุกคนแป๊บนึงขอแบบ ขอแคปหน้าจอของตัวเองหน่อย แป๊บนึงนะทุกคน โอเคไม่รู้เขียนไปแล้ว มา ศูนย์สามสามศูนย์ใครสะดวกตามก็ตามนะแต่ฉันไม่รู้ว่าฉันจะให้ยันแบบ ยันสิ้นปีเอาดิยันสิ้นปีอ่ะ บอกเลย ยันสิ้นปีนะคะ ฉันจะให้ยันสิ้นปีอุ๊ยถ้ามันมาสามไม่เอาอ่ะทุกคนเอาแบบนี้ใครงบเยอะก็สามเก้าแล้วกัน แต่เจ๊ชอบสามหกนะคะสามหก สามหกเอ๊ะหรือจะศูนย์สามหกเอ๊ะหรือยังไง หรือยังไงใครไม่ทันนะคะก็ต้องทันแหละ สวยไหมสามหกระวังสามศูนย์จริงๆอ่ะไม่อยากให้สามศูนย์หรอกแต่แบบ โมโหสามศูนย์ออก ออกแบบ ทุกทุกออกแบบ เจ๊ก็ให้ยันสิ้นปีอ่ะสามศูนย์นะศูนย์สามสามศูนย์นะไม่รู้อ่ะ อ่าใครไม่ทันบ้างทันแหละ แคปทันแหละยังไงก็แคปทันพวกเธอ
เลขธูปนะเลขธูปของอาจารย์นะใครยังไม่เห็นที่ไลฟ์สด นะก็ไปลงพื้นที่ขอเนาะ ขอลงพื้นที่ขอมันจะมีชนกับเลขของอาจารย์ไหมในเลขเด่นสามและ สองเนาะสองและสาม นะครับ นะสองและสามนะ เดี๋ยวจะขอบอกเด้อพี่น้องตัวที่มันเดินมาแปดเจ็ดงวดแล้วเนี่ยไม่เคยหลุด นะครับก็คือ จากหัว อยากฟังจากปากเอาเด้อนะรัฐบาล ที่มันเดินเนาะที่อาจารย์ให้ไป สองและสามนะครับคือตัวนี้ นะจากสถิตินะครับโอ้ยอยู่ใส่ นะ มันจะมีเครื่องหรือเปล่าเนี่ย จากสถิตินะครับมันเป็นตัวแรกจะมาทุก ทุกงวดนะสังเกตนะครับ ให้ศูนย์หกของ สิบหกเดือนห้าก็ เป็นศูนย์สาม ให้สองและสามวันที่หนึ่งศูนย์หก ก็สองมานะครับเป็นเจ็ดสอง และสามและหกมาก็เป็นสามศูนย์หกแปดนะหกและแปดเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนน่าจะเป็นหนึ่งหกหกหนึ่งและที่ผ่านมา ให้หกกับเจ็ดเนาะ มาหกสอง เมื่อกี้สองและสามอาจารย์ฟันฟังเด้อ <laughs> งวดนี้ น่าจะมาล้านเปอร์เซ็นต์คือสองนะครับ สองแล้วมัน ก็เลย อธิษฐานว่านะ มันจะชนกับเลข ตาเซไหมนะครับคือ สองพี่น้องเห็นบ่ ชนคือสอง อันนี้คือตาเซยายมีนะครับหลักกิโล อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ นะครับเห็นยังพี่น้อง และที่สำคัญนะครับมันชนกับหวยของอาจารย์ ที่ฟันไปสามหางก็คือ นะครับ เห็นไหม ที่มีสองก็มีสองห้าสองหกและสองเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้น เลขมันออกไปแล้วหกสองเนี่ยนะครับที่งวดที่แล้วมาเต็มเต็ม คนอาจจะไม่ใส่ใจหรอกนะเมื่อกี้มาล่าง มันอาจสิมาบนก็ได้พี่น้องหรืออาจจะมาตัวเดิมก็ได้หรือ หกหกก็ได้ เนาะ อันนี้คือ ในเลขของสูตรเนาะ นะครับต่อไป มีเลขฝัน เนี่ยพี่น้องเอาวะ แต่ว่าเลขฝันนี่เนี่ย มันมาชนกับของหลวงปู่ที่อาจารย์ไปไป ไปพบเนาะไปถวาย ภัตตาหาร ถวายน้ำถวายข้าว นะ ใครอยากเห็นใครอยากรู้ แต่มันคือบังเอิญแต่ว่ามันไม่มีในในสูตรเด้พี่น้องเอากันไว้สัก ห้าบาทสิบบาทเบิ่งเนาะห้า มันสมพงกันเพราะมันเป็นสื่อที่มหัศจรรย์ เพราะท่านอายุเก้าสิบปีแล้วไม่ อยู่ในทาง สายวัดป่านะครับนะซึ่งเดินธุดงค์คู่กับหลวงปู่สวงและหลวงปู่เสียงไง ฉายาพระอาจารย์อาจารย์จำชื่อไม่ได้จำได้แต่ว่าตาทิพย์ไง <laughs> เออ พระประหลัดครู สุเชษฐ์อะไรนี่แหละแต่ด้านหลังจำไม่ได้ จำชื่อแต่ว่า ชื่อก็คือตาทิพย์นี่แหละลองค้นหาในโลกโซเชียลก็ได้ นะครับ เลขฝันไหมพี่น้อง ก่อนจะฝันไหมเดี๋ยวเล่าความฝันให้ฟังนิดหนึ่ง ก่อนจะเดินทางก็เลยเล่าให้ให้หลานฟัง อาจารย์เห็นฝันไหม มันมีวัวตัวหนึ่งไหมขี่กับใส่กับเกวียนมา กับเกวียน แบบดูไล่ บ่มีผู้ใดสิหยุดหยุดยั้งสิจับได้ไหมเกวียนเกวียนใส่ขว ได้มาเจออาจารย์แล้วก็มาหยุดตรงหน้าไหม มาหยุดที่ตรงหน้า และอาจารย์ก็ เขาก็มองมาทุกคนมองนะมองมามามา มันอยากให้เราไปไปหยุดไปจับไปเพราะว่าเขามาหยุดที่ตรงหน้าหน้าหน้าอาจารย์เนาะอาจารย์ก็เลยไปจับหัวลูบหัว เขาก้มหัวให้นะอาจารย์ก็เลยปลดเขาเอิ้นอีหยังแอกวะ แอกที่ที่ประทับคอเนี่ยไหมเกี่ยวสามารถปลดออกจากจากเกวียนเนาะ ขันบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาก็สิฮู้อยู่ดอกเกวียนเนาะเกวียนกับโคกับโคโคก็คืองัวบ้านเฮานี่แหละแต่คนไทยอาจจะ ต่างที่อื่นอาจจะไม่รู้จะไม่รู้เนาะแต่แต่ทางอีสานมันเฮาเป็นสิฮู้เนี่ย <laughs> เนาะอาจารย์ก็เลยว่า วัวนี่ก็เลยตีเป็นเป็นอย่างทุกคน ใครรู้มั่ง นะ และมัน ได้หลวงพ่อเลยมอบเหรียญให้ไหม <laughs> มันตรงกันกับเลขอาจารย์ พระประหลัดสุเชษฐ์ตาทิพย์พระอาจารย์เล่าฝันถึงเออ